ในเจโตปริยญาณคำว่าสราคะ วีตราคะสโทสะวีตโทสะ ลูกพอเข้าใจได้บ้าง แต่สโมหะกับวีตโมหะนั้นมีสภาวะอย่างไรลูกยังไม่เข้าใจค่ะสโมหะหรือสะเนี่ย นะ ก็แปลง่ายๆว่ามันสราคะก็คือมีราคะ
มี ครับ
วีตราคะก็คือไม่มีราคะ
ครับ
วีตโทสะก็คือมีโทสะ สะโทสะก็มีโทสะวีตโทสะก็ไม่มีโทสะ
ครับ
โมหะก็เหมือนกันสะโมหะก็มีโมหะ วีตโมหะก็คือไม่มีโมหะ ทีนี้ก็คงที่เข้าใจราคะเข้าใจได้โทสะเข้าใจได้
ครับ แต่โมหะ
อาการราคะ
ครับ
อาการโทสะ อาการโมหะคือ
รู้ยาก
มันหมายความว่า มันแยกไม่ออก มันวุ่นมันวนมันปนมันสเปะสปะมันเลอะเลอะเทอะเทอะจะว่าราคะก็ไม่ใช่จะว่าโทสะก็ไม่เชิง จะว่ารักก็ไม่ใช่จะว่าโกรธก็ไม่ใช่อะไรอย่างนี้เป็นต้นสับสนปนเป หนักเข้าจะบ้าเอา
แล้วก็อย่างนี้ด้วยครับพ่อท่าน
โมหะเนี่ย
อย่างนี้ด้วยได้ไหมครับ คนที่เขาคิดว่าเขาบรรลุแล้วเนี่ย
ว่าไง
เขาก็หลงว่าเขาบรรลุแล้ว
นั่นก็โมหะเหมือนกัน
ครับ บรรลุว่าสะอาดแล้ว หลงว่าสะอาดแล้ว ครับ
หลงผิดหลงอะไรต่ออะไรหลงเลอะหลงเทอะหลง มีหลงเนี่ยนะ โมหะท่านแปลง่ายๆว่าหลง
ครับ
อาตมาเคย ไล่ว่ามีหนึ่งหลงลืม หลงผิด หลงไหล หลงเหลือหลงตัวนะ
ครับ
หลงผิด
เห็น
นี่มัน เห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดเลย
ครับ
นะ หลง
ลืม
ลืม
ครับ
คือมันลืมไปมันจำไม่ได้
สัญญาไม่เกิดใช่ไหมฮะ
นะสัญญามันไม่เกิดลืมหลงลืม
หลงไหล
หลงไหล
ครับ
หลงไหล คลั่งไคล้เนี่ยท่านี้
ครับ
หลงนี่หลังคลั่งไคล้โอ้ละเมอเพ้อพก เรียกว่า ดีไม่ดีเหมือนพวกติดยาคลั่ง หลงไหลคลั่งไคล้
ครับ
หลงเหลือ ทีนี้ คือมันค่อยๆเจริญเจริญไปก็เหลือเศษเหลือไปหลงเหลือ มันหลงเหลือมันยังไม่หมดเกลี้ยง
ไม่เจอเลย
อันสุดท้ายหลงตัว
ครับ
โอ้อันนี้หมดเนื้อหมดตัวเลย หลงตัวเนี่ย คลุมหมดเลย เรียกว่าตัวเองบ้าก็ไม่รู้บ้า ตัวเองดีก็ไม่รู้ดียกตัวอย่าง เช่นทักษิณ หลงตัว หรือ ธรรมชโย อย่างนี้เป็นต้น หลงตัวเต็มสภาพเต็มสตรีม ไม่มีฟังเสียงใครทั้งนั้น นะ
คนที่จะหลงตัวได้นี่แสดงว่าเขาต้องมีศักยภาพของเขามากเลยใช่ไหมครับ ต้องมี power ของเขามาก คนธรรมดา ไม่ค่อยจะคิดหลงตัว
ไอ้นั่นเขานั่นที่เขียนเอาไว้หลงความหลงห้าอย่าง
ครับ
หลงลืมหลงผิดหลงไหล หลงตัวหลงเหลือ